ผู้แทนจากสำนักงาน สาธารณสุขจังหวัดท่านสาธารณสุขอำเภอ ทุกอำเภอและก็ที่สำคัญนะครับ เครือข่ายระดับ พื้นที่ตำบลชุมชนของเทศบาลนะครับที่ ได้ร่วมกันขับเคลื่อน โครงการ บำบัดรักษา ยาเสพติดโดยชุมชนหรือว่า ปัจจุบันที่เรียกว่าโครงการ ชุมชนล้อมรัก นะครับทั้ง 17 อำเภอและก็ 1 เทศบาลที่ เคารพทุกท่านนะครับ ก็ ด้วยความตั้งใจนะครับที่จะมาขอบคุณ มาพบกับ พวกท่านนะครับด้วยตนเอง ความจริงเนี่ยตอนแรกก็เห็นนัดว่าตั้งแต่เช้าแต่เนื่องจากว่า วันนี้ภาคเช้าผมติดภารกิจ ตลอดนะครับเลย ขอขยับเวลามา เป็นช่วงบ่ายนะครับเพื่อที่จะมา พบปะมาขอบคุณพวกเรานะครับที่ ได้ ทุ่มเท กำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญานะครับในการที่จะ ร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ในระดับพื้นที่นะครับ ก็อยากจะเรียนว่าตั้งแต่เรา ปรับกระบวนการ ในส่วนของการแก้ไขปัญหายาเสพติดตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับตั้งแต่ผมเดินทางมา รับตำแหน่ง เมื่อเดือนตุลาคม ปีที่แล้วจนถึงขณะนี้เนี่ย การดำเนินการ หลักๆอยู่2ส่วนนะครับก็มีความ คืบหน้าก้าวหน้า จนเห็นผลเป็นรูปธรรมนะครับ อาจจะพูดได้ว่า น่าจะก้าวหน้ากว่าจังหวัดอื่น น่าจะทั้งหมด ทั้งประเทศ นะครับ น่าจะทั้งหมด เรื่องของการ ปราบปรามนะครับ ผู้ค้าเนี่ย ทั้งรายใหญ่ก็ดีนะครับก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับ อาจจะเป็นเจ้าที่ฝ่ายตำรวจฝ่าย ปกครองหรือว่า ทางทหารทางปปส.ก็แล้วแต่นะครับมีผลการจับกุม โดยตลอดนะครับ พืชกระท่อมน้ำกระท่อม นะครับตัวใบเนี่ยไม่เป็นไรนะครับไม่ผิดกฎหมายแต่ว่า ท่านจะเห็นได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ย ร้านขายน้ำกระท่อมเต็มบ้านเต็มเมือง นะครับ หลังจากที่พวกเราได้ ระดมกัน กวดขันจับกุมนะครับ ตอนนี้เนี่ย ถามว่าหมดไหม ผมก็เชื่อว่ายังไม่หมดนะครับ แต่ว่าที่ขายกันเต็มบ้านเต็มเมืองหัวซอยกลางซอยท้ายซอยเนี่ย หายไปแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งเด็กและก็เยาวชนที่จะ เข้าถึงเนี่ย ก็ยากขึ้นนะครับ เพราะว่าต้องไปติดต่อกันหน้าร้านนะครับ ที่อาจจะ ขายใบอยู่นะครับ แล้วก็ วิ่งไปรับน้ำรับกันอีกที่หนึ่งซึ่งก็ยากขึ้นกว่าเดิม ในการที่จะเข้าถึงเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งเนี่ย ผมก็คิดว่าก็น่าจะเลิกนะครับ ทีนี้มาใน ดูในส่วนของ กระบวนการบำบัดรักษาเนี่ย เร่งด่วนที่สุดที่ เราพยายามผลักดันกันตั้งแต่ต้นคือ ผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตนะครับ หรือว่า ผู้ที่ ติด ซ้ำซากติด จนมีอาการทางเป็นจิตเวชเนี่ยนะครับ อันนี้เร่งด่วนที่สุดเพราะว่า ถ้าไม่รีบดำเนินการเนี่ย พวกนี้นะครับอันตรายที่สุดที่จะก่อให้เกิดขึ้นกับ คนในสังคม ไม่ว่าจะ กรณีที่สิงหนครก็ดีนะครับ เทพาก็ดี สงขลาก็ดีสามรายที่เกิดขึ้นเนี่ย ที่ไปทำร้ายร่างกายจน ผู้อื่นเสียชีวิตเนี่ยนะครับ ก็เป็น ผู้ที่มีอาการทางจิตเวชจาก ติดยาเสพติดทั้งหมดนะครับ ทีนี้ เราได้ปรับในส่วนของกระบวนการค้นหา การ ส่งต่อการคัดกรอง ผมพูดคุยทำความเข้าใจกับ ผู้ที่รับผิดชอบโดยตรง ทั้งสองส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็เรื่องก็คือของฝ่าย ปกครองฝ่ายตำรวจที่ มีหน้าที่ ค้นหาคนกลุ่มนี้ออกมา ส่วนที่สองก็ผู้มีหน้าที่ ในเรื่องของกระบวนการบำบัดนะครับ ก็ไล่มาตั้งแต่รพ.สต.โรงพยาบาลชุมชน โรงพยาบาลศูนย์ โรงพยาบาลจิตเวชโรงพยาบาล ไอ้กอแต้วโรงพยาบาลธัญรักษ์นะครับ ในเรื่องของการจับมือกันทำงาน แล้วก็ ขอให้ดำเนินการคัดกรอง กันอย่างจริงจังอย่างมีความรับผิดชอบมากขึ้นกว่าเดิม นะครับ ที่เรียนอย่างนี้เนื่องจากว่า เมื่อก่อนเนี่ย มีข้อครหา กับพวกเราเยอะมากนะครับ กรณีที่ ระดับพื้นที่ไม่ว่าทาง ปกครองทางตำรวจก็ดีเนี่ย นำผู้ป่วยจิตเวชส่งนะครับ ปรากฏว่า เขาพูดกันนะครับนะแต่บางทีผมก็สัมผัสได้ตนเอง คนเอามาส่งเนี่ยกลับยังไม่ทันถึงบ้านนะ ไอ้นี่กลับถึงบ้านแล้ว นะครับผมเลยใช้คำพูดว่าคัดทิ้ง คัดทิ้งคือ ไม่เข้ากระบวนการนะครับคือ ทิ้งออกไปข้างนอกไม่ต้องรับผิดชอบนะมันก็เลยเป็นปัญหาหมักหมมแต่ว่าเมื่อเราวางระบบกันใหม่พูดคุยกันใหม่เนี่ย นะครับตอนนี้เนี่ย ระบบมันรองรับได้นะครับ ถึงแม้ว่าการที่เรานำผู้ป่วยจิตเวชทั้งหมดเข้ามาสู่ระบบการบำบัดรักษาเนี่ย นะครับมันมีตั้งแต่ให้นอนโรงพยาบาลจิตเวชหรือว่าอยู่โรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลชุมชนหรือว่า โรงพยาบาล ก่อแต้วหรือว่าชุมชนดูแล ทางสาธารณสุขติดตามอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าผลที่เกิดขึ้นก็คือว่า หลังจากที่เราได้ดำเนินการกันอย่างจริงจังตั้งแต่ปีที่แล้ว นะครับ จนถึงขณะนี้เนี่ย ผมยังไม่ได้ดูตัวเลขนะครับแต่เมื่อกี้ฟังมาแว่วๆว่าได้เป็น 2,500 กว่าคน อันนี้คือที่เข้าระบบนะครับ 2,500 กว่าคนไม่ได้หมายถึงว่าเราไปค้นหาทำบัญชีแล้วก็ตั้งไว้เตรียมที่จะเข้าระบบ 2,500 กว่าคนนี่ถามหมดยังไม่หมดนะครับนะ ผมดูในรายงานของท่านนายอำเภอ จับทุกวัน นะครับผู้ป่วยจิตเวชที่มาจากยาเสพติดเนี่ย นะครับ แต่ในเดียวกันเนี่ยที่ผมบอกว่าเราน่าจะ มากสุดในประเทศไทยเพราะว่า เมื่อคราวประชุมกระทรวง เดือนที่แล้วเนี่ยนะครับ ทางกระทรวงให้ไปสำรวจข้อมูลสำรวจนะครับที่อื่นนี่สำรวจแต่ของเราทำแล้ว75 จังหวัดไม่นับ สงขลาเนี่ยแค่900 กว่าคน นะครับแต่หลังสุดเนี่ยตัวเลขของสงขลาใส่เข้าไปผมให้ทางศูนย์ยาเสพติดจังหวัด รายงานขึ้นไปว่า เราได้ดำเนินการค้นหา และนำ บุคคลกลุ่มเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีส้มสีเหลืองสีเขียวเนี่ย เข้าสู่กระบวนการแล้ววันนั้นรายงานไป 2,230 กว่าคน นะครับ เข้าสู่กระบวนการนะครับไม่ใช่ว่าค้นหาและเป็นบัญชี เพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับถึงแม้ว่าจะ ยังไม่หมดนะครับมีการไป จับกุมอยู่โดยตลอด เกือบทุกวันหรือว่าอาจจะทุกวันในพื้นที่เนี่ย แต่สิ่งที่เกิดขึ้น นะครับขณะนี้การที่คนกลุ่มนี้ไปก่อเหตุไม่มี นะครับ ไม่มีแม้แต่ที่เดียวแม้แต่รายเดียวนั่นแสดงว่า ถึงแม้ว่าเราจะ ใช้ให้เขากลับมาอยู่ในชุมชน อยู่กับครอบครัวแต่ว่าผลจากการที่เราติดตามเราดูแล นะครับ ก็สามารถที่จะ ควบคุมพฤติกรรม ไม่ให้คนกลุ่มนี้คนเหล่านี้เนี่ย ไปก่อเหตุก่อสร้างปัญหาให้กับสังคมได้นะครับก็ต้องขอบคุณไว้ อีกประการหนึ่ง นะครับอันนี้เห็นชัดเจนและผมยืนยันได้ว่า เราเป็นที่หนึ่งของประเทศ นะครับ นะเพราะว่าเราทำก่อนและเราทำจริง และก็อันนี้ไม่ใช่เป็นแค่ตัวเลขรายงานเป็นกลุ่มเป้าหมายนะครับเป็นกลุ่มที่เรานำเข้าสู่กระบวนการทั้งหมดแล้วแต่ว่าจะนอนอยู่โรงพยาบาล หรือว่าอยู่บ้านอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นอยู่ที่ระดับ ของอาการ ทางจิตของเขาที่ ผ่านการประเมินในเชิงคุณภาพมาแล้วนะครับ ทีนี้อีกตัวหนึ่งนะครับวันนี้เนี่ยที่ท่านมาร่วมกันนำเสนอเนี่ยนะครับคือเรื่องของ การใช้ชุมชนบำบัดเนี่ย ผมเรียนตั้งแต่ต้นนะครับว่า เรื่องของการบำบัดยาเสพติดเนี่ย เราทำกัน มานานนะครับหลายคนที่อยู่ในห้องนี้นะครับยังไม่เข้ามาทำงาน ผมเองเนี่ยทำเรื่องบำบัดยาเสพติดมาตั้งแต่เป็นปลัดอำเภอ นะครับแต่ทีมสะเดาสมัยนั้นเนี่ยเปลี่ยนหน้าหมดแล้วนะครับตอนที่ผมกลับไปอยู่ที่สะเดาสองรอบเนี่ยทำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับ นะหลายๆคนก็ทำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรจะถามว่า ทำไม มันไม่หมด นะครับ ทำไมมัน เพิ่มขึ้น นะครับ ผมยืนยันนะครับว่า ถึงแม้ว่าเรื่องของการ ทำงานเรื่องยาเสพติดเนี่ย พอรายงานตามตัวชี้วัดไปเนี่ยนะครับ มันดูเหมือนกับว่ามันลดลงเพราะว่า มันมีเกณฑ์อยู่ว่าแต่ละปีเนี่ยนะครับ เวลาเท่าไหร่ เดี๋ยวนัดกงสุล มาเลเซียไว้ที่ธนาคารนะครับแต่อยากจะคุยกับพวกเรา มาดูเหมือนกับว่าลดลงเพราะว่าเราต้องทำตัวเลขไงครับนะใครที่เป็นปลัดอำเภอเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะดี นะครับ แล้วทำตัวเลขให้เห็นว่า ปีนี้มันเท่านี้10 รายเนี่ยปีหน้ามันต้องเหลือ8ปีหน้าโน้นมันต้องเหลือ6เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ปัญหาของจริงมันไม่อยู่ถูกซุกไว้ใต้เสื่อ นะผมว่าเราเรียกเก็บไว้ใต้สารนะครับแล้วมันยิ่งมากขึ้นมากขึ้นนะครับส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นนี่ที่เป็นปัญหาจริงๆนอกเหนือจาก เรื่องของ การที่เราต้องทำตามเรื่องของตัวชี้วัดอะไรต่างๆแล้วในส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการติดตาม เรื่องของการมีส่วนร่วมสำคัญที่สุดนะครับ ส่วนร่วมตั้งแต่ระดับไหนระดับครอบครัว นะครับเคยเล่าให้ฟัง ตั้งแต่ตอนเราอยู่ใหม่ๆว่า นะครับ การที่จะ ไปเอาคนติดยามาสักคนมารักษาเนี่ยนะครับเมื่อกี้ยังถามอยู่ว่ามีได้กี่คนที่เดินเข้ามา สาธารณสุขบอกว่า คนเสพคือผู้ป่วยแต่ผมค่อนข้างที่จะไม่เห็นด้วย นะครับเพราะว่าผู้ป่วยโดยปกติ ลองดูที่ว่าปวดหัวตัวร้อน ปวดท้องเป็นไข้เดินไปหาหมอ นะครับไม่ต้องไปบอกเดินไปหาหมอเองนะท่านนายก แต่ว่า คนติดยาถามมีได้กี่คน ที่รู้ว่าตัวเองป่วย แล้วเดิน ไปรพ.สต.ไปโรงพยาบาล ไปหากำนันผู้ใหญ่บ้าน ไปหานายอำเภอบอกว่าผมอยากรักษา มีได้กี่คนท่านย้อนกลับไปดูนะครับ ส่วนใหญ่คือถูกบังคับ ให้สมัครใจ นะครับผมเองก็ทำอย่างนี้นะครับสมัยตั้งแต่เป็นนายอำเภอไปรองผู้ว่าปัตตานีเมื่อก่อนทำแคมป์35เนี่ย ก็น่าจะยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยรุ่นหนึ่ง500 กว่าคน เอามาอยู่ด้วยกันอันนี้ท่านทำแค่รุ่นละ20เนี่ยผมทำมารุ่นละ500 กว่า ตอนอยู่ปัตตานีเนี่ยนะครับ ต้องเอาหน่วยรบพิเศษมาคุม เอาทหารหมวกแดง นะครับเอาไม่อยู่นะครับถ้าไม่คุมอย่างนั้นนะครับจนอ่อนลงเรื่อยแล้วค่อยว่าไปเพราะอยู่นานอยู่เดือนกว่านะครับ แต่เกือบทั้งหมดที่เอามาเนี่ยเราบอกว่าสมัครใจจริงคือบังคับให้สมัครใจ นะครับ คืออะไรคือเจ้าตัวไม่ยอมรับครอบครัว ก็ไม่ยอมรับว่าลูกติดยานะครับ 7-8 ปีที่แล้วตอนเป็นจังหวัดนครศรีธรรมราช วันอาทิตย์นะครับมีแม่ของเด็กติดยามาเคาะประตูบ้านกระวนกระวาย นะครับผมนั่งดูทีวีอยู่ในบ้านก็ถามว่ากะ มีอะไรนะ แกก็บอกว่า ไปบอกปลัดอำเภอไปเอาลูกแกไปบำบัดยาเสพติดให้หน่อยผมก็ถามแกว่าแล้วปิดไปนานหรือยัง ก็ถามตรงๆแบบนี้ถูกทั้งหมดนะครับนะ แกก็บอกว่าก็มันบอกว่ามันจะเลิกไงแกเล่าผมฟังนะบอกเงี้ยนะครับ แต่ว่าผมก็ถามต่อว่าแล้วทำไมวันนี้มันจะเชือดคอก้า แกรับเลยว่าใช่มันจะทำร้ายแกเอามีดไปให้แกแล้วแกต้องวิ่งมาหาผมที่บ้านพักนะครับ ไปเอาตัวมาทำบำบัดเนี่ยนะครับเพราะว่า ขาดการมีส่วนร่วมถามว่ารู้ไหมรู้ แต่ว่าช่วยปิดบังนะครับ ตำบลท่าโพกำนันที่นั่งบรรยายอยู่เมื่อกี้ กำนันอยู่ไหน ไปดูที่มากๆแกชี้เป้าให้ นะ แม่เอาลูกไปแอบไว้บนบ้านติดยาเสพติด นามสกุลกำแพงแก้ว รู้ญาติใครบ้างในห้องนี้นะ ต้องพ่อและแม่เอาลูกไปแอบไว้นะครับ แล้วก็ไปซื้อยาให้ นะกู้หนี้ยืมสินเขา นะต้องขายที่อะไรต่างๆนะ เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวไปเอาตัวจากการเลย